การยิงธรรมดาที่ไม่สามารถเอาชนะได้ในระดับนี้ พร้อมกับการที่อัจฉริยะประสานงานกัน แต่ท้ายที่สุดคนที่หลั่งน้ำตาคือ super sub ที่เข้ามาช่วยทีม กราบสวัสดีครับสาวก Blue Lock ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องดูเพลินเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวตัวเต็มในตอนที่ 287 เพราะนายอยู่ตรงนั้น เริ่มต้นตอนด้วยบอลครับที่ถูกสกัดจากคาราสุและเชาทำให้บอลล่องลอยอยู่ฟากฟ้าพร้อมกับความคิดที่พุ่งออกมาจากสมองของอิซางิ การประสานงานตะการะหว่างเรากับไกเซอร์ ถูกหยุดไว้ได้อย่างหวุดหวิดโดยผู้เล่นพรแสวงคนอื่นๆ พวกเราไม่สามารถทำประตูได้โดยวิธีการธรรมดา อย่าหยุดคิด เปลี่ยนมันซะ เราไม่ต้องการความรู้สึกใด เราก็แค่คิดไอเดียที่สามารถผ่านเชากับคาราสุออกมาให้ได้เพื่อชัยชนะ การวิ่งออกตัวไปของร่างทองกับบอลที่ตกลงมาด้วยการรับพักอกของซันเทสึการโต้กลับที่ดูเดือดเริ่มต้นขึ้นซันเทสึสวนกลับอย่างรวดเร็วโดยการส่งบอลไปหาชิโด การรับบอลโดยเท้านอกกับคำกล่าว ตอบรับซันเทสึที่บอกตนว่าจะจบเรื่องนี้ โอเค จัดไปย้ายเสีย พวกนายจะเกลียดฉันใช่ไหมล่ะ ถ้าใช้เวลานานเกินไปอันนะ แววตาของปีศาจสีชมพูกำลังมุ่งสู่ประตูชัย แต่กลับถูกหยุดไว้ด้วยสามประสาน passing ไรจิ ฮิโอริ ฮิโยระเข้ามากดดันเพื่อแย่งบอล แต่ด้วยไอเดียที่พูดออกมาของเจ้าปีศาจสีชมพู เขาส่งบอลตอกส้นกับหลังเพื่อประสานงานกับรินคู่กัดที่ไม่ลงรอยกับการรอยคอยของแอดที่เป็นจริง การประสานงานที่แม้แต่ตัวรินยังตกใจ มันทำให้เกมนี้สั่นสะท้านไปทั้งส่วง ไรจิไม่คิดเลยว่าปีศาจอย่างชิโดจะทำเช่นนี้ พร้อมกับการปีกตัวออกมาอย่างรวดเร็ว จากกรงขังสามประสาน พร้อมสาธยายไอเดียที่ตนนั้นคิดขึ้นมา ถ้าเอสของพวกทีมฝั่งโน้น tag team กันแล้วแล้วก็ งั้นพวกเรามาร่วมมือกันดีกว่านะลินจวง แววตาที่บ้าระห่ำกับไอเดียที่บรรเจิด แม้แต่ตัวลินก็ถึงกับอึ้งกับความคิดในสถานการณ์แบบนี้ แถมยังไม่พอยังมีการประสานงานของคาราสูเชาเพื่อเพิ่มเกียร์ให้เข้าถึงระดับสูงสุด ฝั่งบาสตาร์ที่เจอกับสถานการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรก ทุกอย่างมันโกลาหลและวุ่นวาย กับการบุกทลายแนวป้องกันของ PXG การต่อบอลที่ไหลลื่น ไปจบอยู่ที่ปีศาจพร้อมกับการเผชิญหน้าที่ไม่อาจเลี่ยง อิงอาราชิกุริมูวิ่งเข้ามาขวางเพื่อชำระล้างปีศาจตนนี้ ทางตันละเว้ยนะโมอามิตาพุทธเจ้าสัตว์ร้าย ตัวฉันจะกลายเป็นฮีโร่ แกคิดจริงเหรอ ว่าจะหยุดฉันได้ ระดับปีศาจเลเวลสูงกับเทคนิคที่แผ่วเผาลากเลี้ยงบอลเขาวิ่งฉีกซ้ายพร้อมมุ่งหน้ากับคำพูดไว้ชาติหน้าตอนบ่ายๆมันทำให้หลวงพี่ตะเกียกตะกายเพื่อหยุดจังหวะทำเกมนี้มือขวาพุ่งดึงกระชาก ไม่กลัวหน้าอินหน้าผมที่ไหน แต่ปีศาจร้ายที่ถูกดึงไว้ไม่ยอมแพ้เตะบอลออกไปด้วยเท้าขวาก่อนที่บอลนั้นจะกระเด้งผ่านกองหลังอีกคนไป ความคิดมาในจิตใจของอิงาราชิ ฉัน หยุดชิโดไม่ได้ เวนเอ้ย ไอปีศาจนี้มันกำลังจะส่งให้สำเร็จ สู่เบอร์หนึ่ง บอลที่กระดอนกำลังมุ่งสู่อิโตชิริน การง้างเท้าด้วยออร่ากับฉากดำทมิฬที่บ่งบอกว่าลูกนี้อาจเป็นประตู การแลบลิ้นและจ้องมองตั้งสติสู่การหวด ตอนนี้ ตรงนี้ การประสานงานของฮีโร่และจักรพรรดิคนหนึ่งเข้ามาเบียด คนหนึ่งเข้ามาบล็อกทำให้จังหวะที่จะปิดชีพกลับหยุดลงได้ในทีเดียว ในจังหวะเสี้ยววิความคิดภายในใจของตัวริน เจ้ากุหลาบเน่าเข้ามาขวางทางให้ฉันเคลื่อนไหวช้าลง แล้วอิซางิก็ใช้ช่วงเวลานั้นฉกบอลไป ความคิดของเจ้าพวกนั้น มันสิงกันได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยงั้นเหรอ บอลที่เกิดจากการประสานงานมันเด้งเท้าของตัวรินออกไปทำให้ทีมที่ได้บอลนั่นคือทางฝั่งบาสตาร์ดพร้อมกับคำว่ากราดใส่อัจฉริยะทั้งสอง การทำงานเป็นทีมของพวกแกมันไม่ล้ำลึกเอาซะเลย มันก็เหมือนกับพวกเราที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้สุด special แบบอัจฉริยะอย่างพวกแก แล้วพวกแกที่เป็นอัจฉริยะ ก็ไม่สามารถเอาชนะผู้เล่นพรแสวง เมื่อเป็นเรื่องของการประสานงานเชิงตรรกะ จงเล่นฟุตบอลมาบ้าในแบบของพวกแกไปเถอะ ไอ้พวกอัจฉริยะ เพราะยังไงแกก็ไม่มีวันฉลาดไปกว่าพวกเราได้หรอกคำพูดที่ตราตรึงกับหน้าดึงของเอสทั้งสอง ออร่าที่กดดันมันแผ่รังสีไปถึงอัจฉริยะ ความเจ็บใจที่เป็นความจริงมันถูกหยุดด้วยเสียงปรี๊ดจาก VAR การเล่นก่อนหน้านี้เกิดฟาวล์อย่างร้ายแรง แม้การเล่นดำเนินต่อไปเนื่องจากจังหวะดังกล่าว PXG ได้เปรียบ แต่อิงาราชิกุริโมะจะได้รับใบเหลือง แววตาที่งงงวยพร้อมกับสิ่งที่เขานั้นได้รับ มันทำให้โชคชะตาพลิกผัน นายออกไปได้แล้ว อิโตชิรินเห็นแผนการของนายในการใช้ร่างกายเข้าปะทะ เพื่อเรียกฟาวล์หมดแล้ว ความสามารถอื่นๆของนาย ไม่พอที่จะตัดเกมในระดับนี้ กลับไปนั่งที่ก่อน ที่จะทำลายเกมนี้ซะ อิงาราชิกุริโมะ ตัวของอิงาราชิมุ่งมั่นที่อยากจะให้ตัวเองนั้นลงต่อ เพราะว่าตอนนี้ตัวของเขาไม่มีค่าตัว หากถูกสลับในจังหวะนี้ และแน่นอนว่าตัวเขาร้องขอเพื่อต่อชีวิตของตนเอง และได้มีโอกาสเล่นอีกหนึ่งครั้ง แต่คำกล่าวของโนอาที่พูดออกมา มันคือความจริงในความสามารถของตัวอิงาราชิ ไปนั่งที่ ทฤษฎีของนายมันขาดตรรกะอย่างสิ้นเชิง เป้าหมายของเราคือการชนะ แค่นั้น ฉันไม่ต้องการใครในสนามที่ไม่จำเป็นสำหรับสิ่งนั้น ไปนั่งซะ อิงาราชิกุริโมะหมดเวลาของนายแล้ว การทรุดตัวลงของเบอร์ 76 ในแววตาของหลวงพี่กับหยาบน้ำที่มีในดวงตา มันจบแล้วเหรอ ชีวิต ฟุตบอลของฉัน ความฝันของฉัน Blue Lock สำหรับฉัน เป็น น้ำตาที่ไหลลินกับสีหน้าที่โศกเศร้า พร้อมกับมือของชายผู้ที่เคยเคียงข้างในลำดับที่ใกล้เคียง อิงากุริ ฉัน อยู่ที่นี่ได้ก็เพราะนายอยู่ตรงนั้นนะ ฉันดีใจนะ ที่นายอยู่ที่ 300 การร่ำไห้ทั้งน้ำตากับความฝันที่ได้มาจนบัดนี้ เวลาของเขาได้หมดลงแล้ว ก็จบกันเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเรื่องราวตัวเต็มในตอนนี้ครับ กับเรื่องโศกเศร้าที่ปิดท้ายมันเป็นเรื่องราวของชายที่วาดฝันว่าตัวเองจะได้เป็นสไตรเกอร์ และไม่กลับไปเป็นเด็กวัดอีก แต่โชคชะตาที่ไม่อาจเลี่ยง กับความสามารถที่มีอยู่ มันทำให้ตัวของเขาถูกถอดออกจากสนามที่เร่าร้อนแห่งนี้ แม้ว่าทุกอย่างจะเป็นไป แต่การตัดสินใจของโค้ชถือว่าเป็นที่สุด รวมไปถึงการกระทำและคำพูดของคู่หูคู่ประสานที่สามารถก้าวข้ามเหล่าอัจฉริยะไปได้ ความเดือดดาลในสนามนี้ยังไม่สิ้นสุด เพราะจุดเริ่มต้นของไคลแม็กซ์จะเริ่มต่อจากนี้ โอ้โห บอกเลยว่าแน่นอนครับสนุกสนานมากๆครับผมสำหรับใครที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆ ของผมด้วยสำหรับตอนหน้าจะเป็นเช่นไร ติดตามรับชมได้นะจ๊ะ